สวัสดีครับเบิร์ดสุภูสุคนครับมือนี้พบกับมหาปอนแสงทองฟินแลนด์ Channel ครับผมวันนี้ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็สิได้เดินทางไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกาก็จักสิไปจังใดก็จังทาเบิ่งเว้าเล่าวก็แฮงเว้าจังซี่เนาะจักสิไปจังไดมื้อนี้มี FC มาส่งครับผมแบบบรรยากาศอบอุ่นมากมีครอบครัวแล้วก็ FC มานี่ครับผม อันนี้เป็นพ่อกับแม่ครับกับพี่ชายครับ อันนี้ FC พี่ตั๊กสวัสดีครับนะครับ อันนี้จะเป็นพี่ฝนครับ พี่ฝนมาส่งด้วย โอ้แบบดีนะครับ เบิร์ดสุผูสุคนมาส่งนะครับ ครับพ่อแม่พี่น้องแน่นอนเลย FC แสงทองฟินแลนด์เฮานี่อบอุ่นคักอบอุ่นอีหลี ตอนนี้กับวิทยาก็อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิก็สิได้สิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ โอ้จักสิไปจังใดพี่น้องติดตามถ้าเบิ่งคลิปนี้มันต้องม่วนแน่นอนม่วนแน่นอนถ่ายเคียนขึ้นเลย ทีแรกจะไปเปลี่ยนเครื่องที่เมืองนาริตะ จะไปเปลี่ยนเครื่องที่เมืองนาริตะก็จังสิไปรู้ว่า เอ๊ะเป็นหยังนาริตะนี่ผู้ใหญ่บ้านกับเอื้อยแพ้วเป็นหยังคือมักคักมักแน่เด้เออนั่นเห็นบ่อ่ะเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับเดี๋ยวผมสิถ่ายคลิปเบิ่งให้เบิ่งเรื่อยๆเลย นี่ครับ อบอุ่นครับอบอุ่นเพิ่นมาส่งมาส่งบ่พอเด้อพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดขนมมาให้พร้อม นี่ มีขนมมาให้กินด้วย แบบดีเลยแบบโอ้ประทับใจมากๆครับ FC แสงทองฟินแลนด์ ครับเดี๋ยวก่อนสิไปหน้ามาหลังหรือว่าก่อนที่สิเดินทาง ก็บ่มีหยังหลายก็ขอพรพระในบ้านหรือว่าบุพการีของเรานะครับก็ อ่ะ พ่อกับแม่เดี๋ยว เอออยู่นี่ล่ะ บัดที่นี่สิได้ไป
โอ้เดี๋ยวเขามีเฟซเดี๋ยวเขามีอยู่
สิได้ไปทางใกล้ได้บัด สหรัฐ ครับ
ออนไหว้พี่ไม่รู้พี่ชาย
ฮะ พี่เลย
ถ่ายรูปไหมถ่ายกับพ่อกับแม่ไหม
อะไรก่อนครับ
ถ่ายรูปกับพ่อกับแม่
เดี๋ยวถ่ายก็ได้ครับเดี๋ยวเราถ่าย
ไม่ต้องเขินสิ
ไม่ได้เขิน อ่ะโอเค ครับ ครับผมพี่น้องตอนนี้ก็ ตรวจเช็คร่างกายหรือว่าตรวจเช็คเบิดซุสิ่งซุอย่างแล้วก็กำลังสิเดินทางไปขึ้นเครื่องครับผม อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิครับ ปาดเมื่อย ข่อยบ่เคยมาครับพี่น้อง ก็ไว้เจอกันครับผม เดี๋ยว สิอันนี้ให้เบิ่งเรื่อยๆใกล้แล้วล่ะใกล้สิเดินทางแล้วครับผมติดตามการเดินทางของเทื่อแรกของผีบ้าครับหลุดๆจั่งซี้ล่ะเฮ็ดหยังบ่ได้ครับ โอเค วันนี้มีแฟนคลับแสงทองฟินแลนด์เรามาส่งด้วย มาส่งฮอดอันนี้เนาะ ดีมากๆเลยครับผม จักข้อยสิไปเว้าจั่งใดกับเพิ่นพี่น้องเอ้ย จักสิไปเว้าจั่งใด แฮ่งเว้าฝรั่งก็บ่เป็น ไปเว้าลาวใส่เขาเขาสิฟังข้อยรู้เรื่องบ่บุนี่ เดี๋ยวบัดลางค่าฮอด gate เดี๋ยวผมสิคุยกับพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งครับ พี่น้องครับ ตอนนี้ก็เข้ามาใน gate แล้วครับผมก็เดี๋ยวผมก็กำลังจะขึ้นเครื่องกำลังจะเดินทางครับพี่น้องก็ไว้ติดตามในคลิปต่อๆไปครับ เดี๋ยวถึงนาริตะ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูบรรยากาศนิดหน่อยนะครับ ครับพี่น้องตอนนี้อยู่เทิงเครื่อง พอดีมาพ้อคนไทยนำกัน บ่แม่นว่าคนไทยดอกคนลาว
คนลาว
คนลาวเว้ากันแม่เพิ่นได้ภาษาอังกฤษข้อยรอดนำแม่เพิ่น
อย่าเว้า
ครับนี่เป็นอาหารเทิงเครื่องครับผม
อย่าเว้าหลาย อ่า
เออสุดยอดเลยครับ <laughs> อันนี้ก็ทั้งสามคนครับผม แม่นี่เพิ่นอยู่มหาลัยขอนแก่นครับเนี่ยคนลาวสามคนนั่งนำกันเพิ่นจัดจั่งใดบุจั่งจัดได้ลงโตคักแหน่แท้บุ
บุญ
เนาะ
บุญบุญ
บุญเป็นบุญเนาะเป็นบุญเป็นบุญเป็นบุญวาสนา
เออบุญบุญ สวรรค์สร้างอ่ะ
สวรรค์สร้าง ตอนนี้กำลังนั่งเครื่องไปลงที่นาริตะครับ ครับ ติดตามนะครับ ติดตามต่อไปว่าสิเป็นจั่งใด
แล้วจะพาไป
เดี๋ยวพาไป ตอนนี้เราก็ถึงสนามบินนาริตะเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอ้คิวยาวมากเลยกำลังจะต่อเครื่องครับผม ครับพี่น้องตอนนี้ก็ตรวจกระเป๋าตรวจนั่นตรวจนี่เรียบร้อยแล้วฟ้าวอย่างขนาดครับเพราะว่ากระชั้นชิดแรง <laughs> ครับผม ก็เบิ่งครับผม ตอนนี้อยู่สนามบินนาริตะ อันนี้สิเป็นทางไปเนาะ นี่เป็นคนไทยครับ พอดีว่ามาพ้อเพิ่นพ้อเพิ่นพอดีเลย ให้เพิ่นพาไป <laughs> ต้องหาโอกาสได้มาเที่ยวอีหลี อยู่นี่เสียดายอยู่นี่ถอดแมสไม่ได้ ต้องใส่แมสตลอดเวลานะครับ เพราะว่าเรามาแต่ประเทศไทย <laughs> ก็คือแบบเมื่อกี้คือตอนอยู่บนเครื่องคือเสียดายมากๆที่แบบไม่ได้ถ่ายบรรยากาศหรือว่าถ่ายตอนอยู่บนเครื่องให้ดูว่าตอนก่อนลงเครื่องอะนะ แบบเพราะว่าเรานั่งอยู่แถวขอบสุดน่ะบ่ได้อยู่ติดหน้าต่าง เสียดายหม้องนี้ครับผม แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง อย่างน้อยก็ได้เห็นก็อย่างน้อยก็ได้มาแล้วล่ะ <chuckles> <laughs> ต่อไปก็จะแบบบินไปสนามบินซานดิเอโกครับผม รัฐแคลิฟอร์เนีย ก็สิถึงอเมริกา ตอนนี้กำลังเดินไปขึ้นเครื่องครับผม ก็คือย่างจนเหงาครับพี่น้อง ย่างจนว่าขาหลายขาลอยเบิด โอ้เหงาคักเหงาเนี่ย ใครเนี้ยมันหมานมากับดวงอีหลีมากับดวงแรงเพราะว่าแบบ บ่เคยเปลี่ยนเครื่องแล้ว อันนี้ก็คือมากับคนไทยครับผม <laughs> นี่ครับผม บ่แม่นหยังดอกก็คือว่า แนวว่าเราก็ไปไสมาไสบ่เป็นเนาะเพิ่นไปไสก็ย่างไปนำเพิ่นนี่ล่ะ <laughs> เรียนรู้ครับข้างนอกคือสิ่งใหม่ๆที่เราต้องเรียนรู้ นี่ ดีมากๆเลยครับ เพราะว่าแบบ เป็นคนที่ไม่เคยเดินทางคนเดียวไกลขนาดนี้ แต่ว่ามันก็ต้องลองเบิ่งล่ะครับชีวิตเราเทื่อหนึ่ง <laughs> ครับพี่น้องตอนนี้ผมก็อยู่เทิงเครื่องแล้วครับผมก็ สำหรับ ตอนนี้กำลังจะเดินทางจากนาริตะ ไปที่เมืองซานดิเอโกครับ ก็ไว้พ้อกัน เดี๋ยวผมถึงสหรัฐผมสิถ่ายคลิปอีกคลิปหนึ่ง ติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด <laughs> Subscribe โอ๊ยห่าขวบ <coughs> ฝากด้วยครับ อย่าลืมวิทยามหาปอนครับ ไว้เจอกันเด้อครับผม